ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ล้างแค้นบทที่สองร้อยสิบห้าถึงบทที่สองร้อยสิบเจ็ด บทที่สองร้อยสิบห้าตอนความเข้าใจผิดยากอธิบายผู้ใดกันจิงเหยียนแขวนคอตายในเรือนฝั่งตะวันตกขอรับหลายวันก่อนจิงเหยียนยังใส่ยาปลุกกำหนัดให้หลงจินแค่พูดว่าตายก็ตายบนโลกนี้ชีวิตคนผู้หนึ่งช่างไร้ค่านักหลงจินสอดป้ายหยกมังกรเขียวเข้าไปในแขนเสื้อกระโดดลงจากรถม้าไปไปดูเรือนฝั่งตะวันตกเสียหน่อยเจิงจิงฮั่นเบิกตามองป้ายหยกมังกรเขียวหายเข้าไปในแขนเสื้อของหลงจินรีบเลิกม่านขึ้นกระโดดลงจากรถม้าตามหลงจินไปยังเรือนฝั่งตะวันตกเมื่อมาถึงเรือนฝั่งตะวันตกก็ได้ยินเสียงร่ำไห้ดังไปทั่วศพของจิงเหยียนนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นร่างแข็งทื่อไร้ลมหายใจปลายเท้าโผล่ออกมาจากชายกระโปรงไม่รู้ว่ารองเท้าหายไปอยู่ที่ใดสาวงามที่เหลืออยู่ในเรือนฝั่งตะวันตกอยู่รายล้อมร้องไห้โหยหวนยิ่งโดยเฉพาะไช่เหยียนกับไปลีจือที่ร้องจนแทบจะเป็นลมไปเจิงจิงฮั่นคิดไม่ถึงว่าพวกนางมาอยู่เรือนฝั่งตะวันตกได้ไม่กี่วันก็ผูกพันกันลึกซึ้งถึงเพียงนี้ในเมื่อผูกพันกันลึกซึ้งกันเช่นนี้จิงเหยียนนอนเท้าเปล่าอยู่บนพื้นเหตุใดพวกนางจึงเอาแต่ร้องไห้ไม่ไปหารองเท้ามาให้จิงเหยียนสวมกันคนตายย่อมต้องให้ความเคารพต่อให้จิงเหยียนวางยาปลุกกำหนัดส่งข่าวให้หวังชงไปจับชูที่หอเจินหวิน แต่คนตายดุจตะเกียงดับไม่จำเป็นต้องถือสาคนตายเจิงจิงฮันสั่งคนให้ไปหารองเท้ามาให้จิงเหยียนสวมไม่ง่ายเลยกว่าสาวใช้ที่ใจกล้าพอจะสวมรองเท้าให้จิงเหยียนได้เจิงจิงฮั่นยืนอยู่ด้านข้างไล่มองศพของจิงเหยียนตั้งแต่เท้าขึ้นไปเมื่อมองไปที่คอก็รู้สึกผิดปกติทันทีใต้คางของจิงเหยียนมีรอยรัดตรงกลางลำคอมีรอยรัดมีหนำซ้ำรอยรัดตรงกลางนั้นยังลึกกว่ารอยรัดใต้คางอีกเจิงจิงฮั่นยิ่งมองยิ่งรู้สึกไม่ถูกต้องเดินเข้าไปหาหลงจินท่านหูคอของจิงเหยียนมีรอยรัดหลายรอยถ้าแขวนคอตายจริงตามหลักที่คอก็จะมีแค่รอยรัดเฉียงขึ้นรอยเดียวข้าคิดว่านางน่าจะถูกคนรัดคอตายแล้วจึงค่อยจับแขวนคอหลงจินน้ำเสียงเย็นชาเจ้าเคยแขวนคอหรือเจิงจิงฮั่นงงไปไม่เคยหลงจินชักสีหน้าในเมื่อไม่เคยก็หุบปากไปตั้งแต่เกิดเรื่องที่หอเจินหวินอารมณ์ของหลงจินก็ยิ่งรุนแรงขึ้น เจิงชิงฮั่นไม่กล้าหาเรื่องใส่ตัว ยืนอยู่อีกข้างไม่เอ่ยคำใดหลงจินเรียกหลงอันมา เรียกเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพเข้าจวนมาพิสูจน์ศพ ผ่านไปครึ่งการทูบเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพก็กระหืดกระหอบ ตามหลงอันเข้าจวนมา เมื่อตรวจศพเสร็จเรียบร้อยก็รายงาน ถูกคนรัดคอตายแล้วค่อยจับแขวนคอ สุดท้ายก็เหมือนกับที่เจิงชิงฮั่นคาดเดาไว้ก่อนหน้า เจิงชิงฮั่นปลายตามองหลงจิน ช่างโอหังนัก กล้าเล่นลูกไม้ในจวนโหหลงจินขมวดคิ้ว มือตบโต๊ะเสียงดังหลงอันยกเรื่องนี้ให้เจ้าจัดการ ต่อให้ต้องพลิกจวนโหก็ต้องสืบให้กระจ่างให้จงได้หลงอันรีบรับคำ จิงเหยียนสอดแนม จวนหูข้ากำลังจะกลับมาสอบปากคำ แต่นางกลับถูกฆ่าตายในจวนโหเสียก่อน ช่วงเวลาช่างประจวบเหมาะเหลือเกินหลงจินสีหน้ามืดครึ้ม กล้าฆ่าคน ปิดปากในจวนโห หรือว่าแต่ละคนล้วนคิดจะหยามหน้าข้าเหยียบหัวข้ากันทั้งนั้น เจิงชิงฮั่นลอบมองสีหน้าของหลงจินอย่างระมัดระวัง ในใจคาดเดาไปเรื่อยว่า คนที่หลงจินเอ่ยว่า ยามหน้าเขา เหยียบหัวเขา มีนางอยู่ด้วยหรือไม่ ถ้านับนางเข้าไปด้วย เช่นนั้นก็ถือว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง นางกับเหลิงชยา มีความสัมพันธ์แบบพี่ชายกับน้องสาว ไม่มีความหมายเป็นอย่างอื่นจริงๆหลงจินระบายอารมณ์เสร็จ ก็สะบัดแขนเสื้อเดินกลับห้อง เจิงชิงฮั่นเดินก้มหน้าตามเข้าไปหลงจินยังคงปฏิบัติต่อนางเหมือนนางไร้ตัวตน งวนอยู่กับการกินข้าวเย็น จนเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็หยิบหนังสือมาอ่าน เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน เมื่อฟ้ามืดลง เจิงชิงฮั่นรู้สึกว่า เรื่องที่นางทำในวันนี้ ช่างผิดต่อบรรพบุรุษ สิบแปดชั่วโคตรของจวนหู เกือบทำลายธรรมเนียมดีงาม สวมหมวกเขียวให้ท่านโหผู้เกรงขาม ไปแล้ว ดังนั้นจึงยื่นถ้วยชาส่งให้ พลางใช้น้ำเสียงนุ่มนวลนอบน้อม ท่านโห เรื่องในวันนี้เป็นความผิดของข้าทั้งหมด ท่านระงับอารมณ์โกรธด้วยหลงจินร้องฮึคำหนึ่ง ทิ้งหนังสือลงบนโต๊ะ เดินไปที่เตียง ม้วนผ้าห่มโยนทิ้งพื้น น้ำเสียงขุ่นเคือง นับจากวันนี้เป็นต้นไป เจ้าก็นอนบนพื้นเถอะ อยากจะนอนบนพื้นมาเนิ่นนานกลับไม่ได้นอน วันนี้มีวาสนามาจากไหน ถึงได้สามารถนอนได้ ในใจเจิ้งชิงฮั่น พลุงพลานยิ่ง รู้สึกปั่นป่วน จนถ้วยชาในมือสั่นกึกกึกหลงจิน ถลึงตามองถ้วยชาสั่นอย่างสุขใจ น้ำเสียงดุดัน ถ้ารู้แต่แรกว่า เจ้ามีคนในดวงใจแล้ว ข้าไม่มีทางบีบบังคับเจ้า ให้ต้องกล้ำกลืนนอนร่วมเตียงเดียวกันหรอก ไม่กล้ำกลืนไม่กล้ำกลืน แม้ท่านโหกับข้าจะนอนร่วมเตียงเดียวกัน ก็แค่เป็นการละเล่นหลอกคนอื่นเท่านั้น ตรงกลางยังมีถ้วยชาวางคั่นอยู่ไม่ใช่หรือ สีหน้าหลงจิน เปลี่ยนจากขาวเป็นเขียว จากเขียวเป็นดำ ก่อนหน้านี้เจ้าคิดทวงความเป็นธรรมให้จวนแม่ทัพ แม้เป็นสตรีกลับมีความองอาจ ไม่อาจทนเห็นขุนนางดี ถูกใส่ความได้ ตอนนี้จึงค่อยรู้ว่า แท้แล้วเจ้าทำเพื่อนายน้อยสามสกุลเหลิงเท่านั้น เจิ้งชิงฮันงงงันไป ค่อยตระหนักได้ว่าหลงจินเข้าใจผิดไปแล้ว เดิมนึกว่าเจ้าเป็นคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องความรัก นึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนที่ยึดมั่นในรักยิ่ง เพื่อนายน้อยสกุลเหลิงถึงกับสามารถสละชีวิตตนเองฆ่าคนวางเพลิง สังหารเจียชิง ส่องสุมกองทหารในติ้งโจวและเพื่อเหลิงเจียไม่ว่าเรื่องใดก็กล้าทำ ความเข้าใจผิดนี้ใหญ่หลวงมาก เจิ้งจิงฮั่นสูดลมหายใจลึก ยกถ้วยชาขึ้นจิบ ก่อนอธิบาย ข้ากับนายน้อยสามสกุลเหลิงไม่ได้มีความสัมพันธ์กันอย่างที่ท่านโหคิด เจ้าไปพักผ่อนเถอะ ไม่จำเป็นต้องหลอกข้าหลงจินจ้องเจิ้งชิงฮั่นอย่างกินเลือดกินเนื้อ พลิกกายหันเข้าด้านใน จะวางใจได้ ต่อให้ข้ารู้ถึงความสัมพันธ์ของเหลิงชยากับเจ้า ก็ไม่มีทางโยนเจ้าเข้าศาลต้าหลีแน่ ไม่จำเป็นต้องพูดพร่ำแก้ตัวกับข้าหรอก ไม่ใช่นะ เป็นการเข้าใจผิด เป็นการเข้าใจผิด เจิ้งจิงฮั่นร้อนรน ข้ากับนายน้อยสามสกุลเหลิงไม่ได้มีความสัมพันธ์ เฉกเช่น ชายหญิง เป็นแค่คนรู้ใจ ใช่แล้วใช่แล้ว เป็นแค่คนรู้ใจเท่านั้นหลงจินผุดลุกขึ้นจากเตียง ใบหน้ามีแววผ่อนคลายขึ้น กำลังจะเอ่ยปาก ปลายหยกมังกรเขียว ในแขนเสื้อก็ลื่นหล่นลงมาอยู่บนเตียงเสียก่อน ดวงตาเจิ้งจิงฮั่นเป็นประกาย นางจ้องปลายหยกมังกรเขียวเขม็ง สีหน้าหลงจินเคร่งขรึม เก็บปลายหยกมังกรเขียว เข้าแขนเสื้อ นอนหันหลังให้เจิ้งชิงฮั่น แค่หยกชิ้นเดียวของเหลิงชยา เจ้าก็ยังตื่นเต้นถึงเพียงนี้ เป็นแค่คนรู้ใจจริงๆ เกรงว่าคงไม่ใช่คนรู้ใจทั่วไป แต่เป็นคนรู้ใจของหญิงสาวเสียมากกว่า เจิ้งชิงฮั่นจนปัญญา ได้แต่ยกถ้วยชาขึ้นดื่มให้ชุ่มคอ ท่านโห ข้ากับนายน้อยสามสกุลเหลิงเป็นแค่คนรู้ใจธรรมดา เพียงแค่คนรู้ใจธรรมดาธรรมดาเท่านั้น อย่าพูดมาก ตัวข้าผู้เป็นโหจะนอนแล้ว เจิงชิงฮั่นเองก็ไม่มีเรี่ยวแรงจะแก้ตัวต่อ วุ่นวายมาทั้งวัน เหนื่อยแทบตาย นางวางถ้วยชาลง ล้มลงนอนบนกองผ้าห่ม ที่หลงจินโยนให้บนพื้น พอหัวถึงหมอน หญิงสาวก็หลับไปทันที เมื่อหลงจินไม่ได้ยินเสียงใดๆอีก ก็ค่อยๆ พลิกกายหันกลับมามองเจิ้งจิงฮั่นที่ขดตัวอยู่ในกองผ้ายุ่งเหยิงหลับไปแล้ว กระทั่งผ้าห่มก็ไม่รู้จักคลุมห่มให้เรียบร้อย หลงจินซ่อนความขุ่นเคืองไว้ หนาวตายก็สมควรแล้ว ขณะที่กำลังขุ่นเคือง ลมเย็นระลอกหนึ่งก็ลอดผ่านช่องหน้าต่างเข้ามา ในห้องหนาวเหน็บยิ่งนัก หลงจินคว้าผ้าห่มบนเตียงโยนไปทางเจิ้งชิงฮั่นคลุมร่างของนางได้อย่างพอดิบพอดี จบบทที่สองร้อยสิบห้าค่ะ บทที่สองร้อยสิบหกตอนเรื่องร้ายเกิดขึ้นติดติดกัน สำหรับเรื่องคนร้ายฆ่าจิงเหยียนนั้นหลงอันทุ่มเทสืบอย่างเต็มกำลังแต่ฆาตกรกล้าลงมือในจวนหูคงได้เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีไม่อาจสืบได้โดยง่ายหลงจินสามารถรอให้ฆาตกรเคลื่อนไหวได้แต่ศพของจิงเหยียนไม่อาจรอต่อไปได้ถึงแม้จะเป็นช่วงฤดูหนาวแต่ผ่านไปได้สามวันศพก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงหลงจินสั่งให้บ่าวไพรเตรียมโลงศพหาทำเลไม่เลวแห่งหนึ่งย้ายศพออกไปฝังเสียคืนก่อนที่จะเคลื่อนศพออกไปสาวงามที่เหลืออีกห้าคนในเรือนฝั่งตะวันตกก็มาล้อมโลงศพร้องไห้ทั้งคืนรุ่งเช้าสาวงามห้าคนไม่ได้กินกระทั่งข้าวเช้าก็มาล้อมโลงศพร้องไห้อีกเจิงชิงฮั่นทนดูต่อไปไม่ได้ท่านโหคืนร้องไห้แบบนี้ต่อไปจะต้องมีคนร้องจนตายช่วงนี้หลงจินหมังเมินนางยิ่งนักเขาเดินผ่านนางไปกล่าวกับหลงอันอีกเดี๋ยวก็เคลื่อนลงไปนอกจวนเถอะหลงอันรับคำสั่งกำลังจะยกมือให้คนยกโลงศพออกไปไปหลี่จือก็ตาเหลือกหงายหลังหมดสติ ตรงกับที่ปากเสียของเจิ้งจิงฮั่นพูดไว้พอดีหลงจินถลึงตามองเจิ้งจิงฮั่นแวบหนึ่งเจิ้งจิงฮั่นไม่กล้าส่งเสียงใดอีกหลบไปอยู่ในมุมที่ไม่สะดุดตาไม่ง่ายเลยกว่านางจะเกิดใหม่อีกครั้งเรื่องก่อนหน้าที่ทำล้วนเด็ดเดี่ยวฮึกเหิมบัดนี้ตกอยู่ในจวนโหไม่รู้เพราะเหตุใดนับวันยิ่งอ่อนปวกเปียกขึ้นกระทั่งจะเอาป้ายหยกมังกรเขียวของพี่สามยังขลาดกลัวยิ่งนักหลงจินมองโลงศพที่ถูกยกออกไปในเรือนฝั่งตะวันตกจากนั้นก็กลับเข้าห้องหลักไปหลี่จือผู้นั้นจะร้องไห้จนตายหรือไม่เขาคล้ายจะไม่แยแสสักนิดเจิงชิงฮั่นไม่ว่างจะไปสนใจนางนัดพบถังเจาเพื่อคุยเรื่องของเหลิงชียานางคิดจะปรึกษาเรื่องสำคัญกับถังเจามานานแล้วแต่ถังเจาไปขุดทองที่ติ้งโจวเพิ่งจะกลับมาถึงเมืองหลวงจึงเร่งรุดมาจวนโหอย่างรวดเร็วในจวนโหมีหูตากว้างขวางเจิงจิงฮั่นกับถังเจานัดพบกันที่ห้องด้านข้างให้จินซิ่วเฝ้าอยู่ด้านหน้าประตูเจิงจิงฮั่นเล่าเรื่องทั้งหมดให้ถังเจาฟังเมื่อถังเจาได้ฟังก็กล่าวว่าแคว้นกู่กับแคว้นจิงสู้รบกันมาสิบกว่าปีตอนนี้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดเป็นไปไม่ได้เลยที่จะส่งคนเข้าไปในแคว้นจิงไปตามหาเหลิงชยาเจิงจิงฮั่นสิ้นหวังยิ่งเผยให้เห็นสีหน้าท้อแท้ใจถังเจาขมวดคิ้วแน่นพวกเราไร้หนทางแต่ผู้อื่นกลับมีวิธีเพียงแต่ไม่รู้ว่าเขาจะยอมช่วยเหลือคุณหนูหรือไม่แคว้นจิงเป็นแคว้นศัตรูคนของแคว้นกู่ไม่อาจเข้าไปได้โดยง่ายต้องตามหาคนผู้หนึ่งในเมืองของแคว้นจิงก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอยากเย็นแสนเข็ญนักเจิ้งชิงฮั่นก็ขมวดคิ้วเหมือนถังเจาใครมีความสามารถส่งคนเข้าไปในแคว้นจิงได้ถังเจาหรี่ตาไกลสุดขอบฟ้าแต่ใกล้แค่เอื้อมเจิ้งชิงฮั่นหรี่ตาตามถังเจา ท่านถัง คนที่ท่านเอ่ยถึง คงไม่ใช่เสี่ยวโหเยี่ยแห่งนั้นว่าหลงจินหรอกนะ ถังเจ้าถอนหายใจ พยักหน้าน้อยๆ เจิงชิงฮั่นเลียนแบบเขา ถอนหายใจหนักหน่วงตาม ก่อนทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ นอกจากหลงจินเสียสติไปแล้ว จึงจะยอมช่วยนางหาตัวเหลิงชยา ที่แคว้นจริง นานว่าอยู่ติดกับแคว้นจริง ท่านโหแห่งนานว่าเป็นคนฉลาด ก่อนหน้านี้หลายปีก็เคยลอบส่งคน เข้าไปเป็นสายในแคว้นจริง ท่านถังรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร คุณหนูลืมไปแล้วหรือ ว่าก่อนหน้านี้ข้าเคยทำหน้าที่ใดมาก่อน จริงสิ ก่อนหน้า ถังเจานับว่าเป็นขุนนางสำคัญในราชสำนัก ขุนนางสำคัญก็ย่อมรู้เรื่องสำคัญมาบ้าง เจิงชิงฮั่นเค้นสมองอยู่ครึ่งค่อนวัน รู้สึกว่าไปขอร้องหลงจิน เป็นความคิดที่ไม่เข้าท่า ท่านถังไม่มีวิธีอื่นแล้วหรือ ถังเจามองนางอย่างอับจน คุณหนูไม่มีแล้วจริงๆ ถ้ามีวิธีอื่นข้าคงบอกท่านไปแล้ว เจิงชิงฮั่นได้แต่โบกมือ ฟ้าใกล้จะมืดแล้ว ท่านกลับเร็วหน่อยเถอะ ถังเจาจากไปอย่างรู้งาน เจิงชิงฮั่นนั่งอยู่ในห้องคนเดียวจนกระทั่งฟ้ามืด คอยตัดสินใจเดินออกไปนอกห้อง ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ก็ต้องไปขอร้องหลงจิน เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงชีวิตพี่สามของนาง ต่อให้หลงจินชักสีหน้า หรือไม่สนใจ ต้องการด่าทอหรือถากถาง ก็จำต้องอดกลั้นไว้ จวนแม่ทัพเหลือเหลืองชยาเป็นทายาทสืบทอดเพียงคนเดียว นางมีเขาเป็นญาติสนิทเพียงคนเดียวบนโลก นางไม่คิดวิธีช่วยเหลือแล้วยังจะหวังให้ใครช่วยได้อีก ตรึกตรองอยู่เนิ่นนาน สุดท้ายก็ตัดสินใจก้าวเข้าห้อง ในห้องกลับว่างไร้ผู้คน ไม่เห็นแม้แต่เงาของหลงจิน นางเรียกหวินถิงมาถาม ท่านโหเล่า เรียนหูหยิน ท่านโหไปเรือนฝั่งตะวันตกแล้ว เจิงจิงฮั่นกระแอมไอ เรือนฝั่งตะวันตกเกิดเรื่องใดขึ้นอีกเล่า หวินถิงลดเสียงต่ำ ตอนเช้า เรือนฝั่งตะวันตกเพิ่งยกศพออกไปศพหนึ่ง เกรงว่าอีกไม่กี่วันก็คงจะยกศพออกไปอีกศพ เจิงจิงฮั่นถลึงตา เป็นไปได้อย่างไร หวินถิงแจกแจง ผู้หญิงคงไม่ทราบ วันนี้หมอหลายคนในเรือนฝั่งตะวันตก ได้ตรวจชีพจรของไปลีจือ คนเป็นๆกลับไม่มีเลือดไหลเวียน ริมฝีปากซีดขาว มือเท้าเย็นเฉียบ นางเน้นเสียงอีก ท่านว่าคนผู้หนึ่งไม่มีเลือดในร่างแล้ว จะอยู่ต่อได้อย่างไร เจิงชิงฮันผงกศีรษะงึกงัก เจ้าพูดมีเหตุผล ท่านโหไปเรือนฝั่งตะวันตก เพราะเรื่องนี้หรือ วินถิงอธิบายต่อ ไปหลี่จือให้คนมาเชิญท่านโหไป บอกว่าตนเองคงอยู่ได้ไม่นาน เรือนฝั่งตะวันตก เพิ่งจะมีคนตายไป ถ้านางตายอีกก็จะสร้างความอัปมงคลให้จวนโห จึงร้องขอให้ท่านโหส่งนางไปอารามชีที่อยู่หลังเขาคนใกล้จะตายอยู่รอมรอยังคิดรอบคอบแทนจวนโหอีกไปหลี่จือผู้นี้มีนิสัยดียิ่งเจิงชิงฮั่นสวมเสื้อคลุมขนสัตว์กล่าวกับหวินถิงเรือนฝั่งตะวันตกมีเรื่องเกิดขึ้นติดติดกันท่านโหจะต้องกลัดกลุ้มวุ่นวายใจแน่ข้าจะไปดูด้วยมีคนมากก็จะได้ช่วยออกความคิดเห็นมากขึ้นจริงอย่างที่อุหยินกล่าวพูดจบก็หยิบโคมไฟเดินนำหน้าส่องทางให้กับเจิ้งชิงฮั่นจินซิ่วตามเจิ้งชิงฮั่นไปด้วยเจิ้งชิงฮั่นกล่าวกับจินซิ่วเจ้าอย่าตามไปเลยให้ที่ครัวจัดเตรียมอาหารที่ท่านโหชื่นชอบเอาไว้เกรงว่ายุ่งวุ่นวายถึงตอนนี้ท่านโหยังไม่ได้กินอะไรเลยจินซิ่วอ้าปากกว้างจนแทบจะกินไข่ฟองหนึ่งเข้าไปได้อดไม่ได้ที่จะเอ่ยผู้หญินเหตุใดอยู่ดีๆท่านจึงใส่ใจท่านโหขึ้นมากระทันหันเช่นนี้ประจบเอาใจโดยไร้สาเหตุถ้าไม่ใช่คนต่ำช้าก็คือหัวขโมยต่อให้ไม่ใช่คนต่ำช้าหรือหัวขโมยก็ทำเพื่อขอร้องให้ผู้อื่นช่วยเหลือเจิงชิงฮั่นถอนหายใจจินซิ่วช่างโง่นักไม่รู้เจตนาที่แท้จริงของนางเมื่อหวินถิงได้ยินก็หันกลับยนคิ้วเข้าหากันจึงชิงฮั่นเห็นเช่นนั้นก็รีบพูดกับจินซิ่วอะไรเรียกว่ากระทันหันตัวข้าใส่ใจท่านโหมาตั้งนานแล้วจินซิ่วเกือบกัดลิ้นตนเองมุมปากกระตุกยิบยิบแต่บ่าวไม่รู้ว่าท่านโหมักชอบกินสิ่งใดเจิงชิงฮั่นย่อมไม่รู้เหมือนกันจึงขมวดคิ้วเจ้ามีปากไว้ทำอะไรเล่าไปสอบถามดูก็รู้แล้วไม่ใช่หรือจินซิวร้องอ้อออกมาวินทิ้งเลยมองจินซิวแวบหนึ่งค่อยหันกลับไปนำทางต่อเมื่อไปถึงห้องของไปหลี่จือในเรือนฝั่งตะวันตกก็เห็นเพียงหลงจินยืนเหยียดตรงเต็มความสูงอยู่ริมหน้าต่างไปหลี่จือคุกเข่าแทบเท้าเขารางงนเงนไปมาใบหน้าซีดขาวราวหิมะน้ำเสียงอ่อนระโหยท่านโหบ่าวอยู่ได้อีกไม่กี่วันเท่านั้นไม่ต้องการให้โรคแพร่ไปทั่วจวนโหหลงจินคล้ายกับว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีนักน้ำเสียงเคร่งเครียดหองเฮาได้ส่งคนมาจวนโหอยู่ก็ต้องเป็นคนของจวนโหถ้าตายก็ต้องตายในจวนโหไปหลี่จือยื่นมือผอมลีบเหมือนฟืนแห้งออกมาน้ำเสียงสั่นท่านโหขอท่านได้โปรดเมตตาด้วยพูดยังไม่ทันจบสองตาก็เหลือกขึ้นล้มลงไปในทันใด จบบทที่สองร้อยสิบหกค่ะ บทที่สองร้อยสิบเจ็ดตอนเรื่องมีเงื่อนงำเจิงจิงฮั่นเห็นไปหลี่จือล้มลงก็รีบเข้าไปจับชีพจรล้มพับไปก็จริงแต่ยังไม่ได้ไปพบยมบาลแค่หมดสติเท่านั้นรงจินปลายตามองท่าทางไม่แยแสคล้ายไม่เกี่ยวข้องกับเขาเพื่อเรื่องของเหลิงชยาเจิงชิงฮั่นได้แต่ฝืนบุกเข้าไปข้างหน้าพยายามประจบเอาใจเต็มที่หลังจากให้คนย้ายร่างของไปหลี่จือมาวางไว้บนเตียงเรียบร้อยเพียงครู่นางก็ฟื้นคืนสติเจิงชิงฮั่นนั่งอยู่ที่หัวเตียงจับชีพจรของไปหลี่จือชีพจรของหญิงสาวคล้ายคลึงกับที่ท่านหมอ ทั้งหลายเคยตรวจไว้ หัวใจเต้นเร็ว หายใจเร็ว ชีพจรอ่อนแรง แต่ร่างกายกลับขาดเลือดไหลเวียน ในร่างของคนทั่วไปมีเลือดที่มีปริมาณเท่ากับน้ำครึ่งถัง ถ้าไม่ถึงครึ่งหนึ่งก็จะมีอันตรายถึงชีวิต ไปหลี่จือมีอาการเลือดพร่อง ทำให้กล้ามเนื้อขาดอากาศ เกิดอาการแน่นิ่งไปได้ อาการของโลหิตจาง พบได้บ่อย โดยทั่วไปถ้าเลือดจางดื่มยา กินอาหารบำรุงก็พอ แต่อาการขาดเลือดของไปหลี่จือกลับมีเงื่อนงำอยู่บ้าง ก็เหมือนถังไม้ใบหนึ่ง พอเข้าใจได้ ถ้ามีน้ำไหลออกมาบ้าง แต่การไหลออกมาจนเกือบเกลี้ยงถังเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆทั่วไป เจิงจิงฮั่นห่มผ้า ให้ไปหลี่จือ ไม่ถามอะไรมาก พักผ่อนก่อนเถอะ ประเดี๋ยวรอยาต้มเสร็จ ดื่มลงไปก็จะรู้สึกดีขึ้น กล่าวจบก็ลุกขึ้นจากไป มือแห้งรีบ กลับยึดแขนเสื้อนางไว้ ไปหลี่จือปรือตาขึ้น หูหยิน ขอร้องท่าน ได้โปรดให้บ่าวออกจากจวนโหเถอะ ขอร้องท่าน ทำดีหนึ่งวัน ก็นับว่าเป็นการสะสมผลบุญ เจิงชิงฮั่นหันไปมองหลงจิน หลงจินกลับเบือนหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง ท่านโหไม่พยักหน้า ผลบุญนี้ก็คงสะสมไม่ได้แล้ว เจิงชิงฮั่นถอนหายใจ ดึงมือไปหลี่จือกลับไปวางบนผ้าห่ม รักษาตัวให้ดีเถอะ น้ำตาของไปหลี่จือไหลออกมา เสียงสั่นเครือ บ่าวใกล้จะตายแล้ว เจิงชิงฮั่นสงสารนางจึงหันไปมองหลงจิน ครั้งนี้หลงจินไม่ได้มองออกไปนอกหน้าต่าง เอียงกายหันมาเล็กน้อย ท่าทางคล้ายครุ่นคิดบางอย่างอยู่ เห็นทีหลงจินคงเริ่มหวั่นไหวบ้างแล้ว เจิงชิงฮั่นเดินไปหาเขา ขณะที่กำลังจะถึงตัว กลับเห็นเพียงเงาของหลงจินไหววูบ ปิดประตูดังปัง จากไป แรงที่ปิดประตูกระแทกใส่ร่างของเจิ้งชิงฮั่น ชนหัวใจ แห่งความเมตตาปราณีของนางแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หลงจินโกรธแล้วจริงๆ โกรธคนในเรือนฝั่งตะวันตก และก็โกรธนางด้วย เมื่อเจิงชิงฮั่นเดินกลับห้องมา หลงจินนั่งอยู่ใต้แสงตะเกียง ผุยข้าวใส่ปากไปเรื่อยๆ กับข้าวบนโต๊ะล้วนเป็นของที่เขาชอบกิน เป็นอาหารที่นางกำชับ จินซิ่วให้เตรียมไว้ กำลังลังเลว่าจะนั่งดีหรือไม่ จะพูดกับเขาดีหรือไม่ หลงจินก็วางตะเกียบเดินออกไปนอกห้อง ไม่สนใจนางดังเดิม เดิมนึกว่าท่าทางยามระเบิดโทสะของเขาน่ากลัวที่สุด บัดนี้ค่อยรู้ว่า ความรู้สึกยามที่เขาเมินเฉยต่อผู้หนึ่งนั้น น่ากลัวยิ่งกว่า บนโต๊ะมีคาสุราหนึ่งวางไว้ เจิงชิงฮั่นเรียนสุราดื่มเองไปหลายจอก สุราในวันนี้รสขมอยู่บ้าง ไม่รู้เพราะเหตุใด ยามราดรสลงไปในใจของนางก็รู้สึกขมขื่นตามไปด้วย ไปเรือนฝั่งตะวันตก เรียกเฉินเซียงมาให้ข้า จินซิ่วหันกายจากไป กำชับเบื้องหลังนาง คุณหนูดื่มให้น้อยหน่อยเถอะ ไม่เป็นไร ข้าคอแข็งเจิงชิงฮั่นเพิ่งจะดื่มสุราไปกาหนึ่งจินซิ่วก็นำเฉินเซียงเข้ามาในห้องเฉินเซียงคุกเข่าบนพื้นเอ่ยเสียงอย่างขลาดขลาดฮูหยินกลิ่นสุราลอยออกมาจากปากของเจิ้งชิงฮั่นลุกขึ้นเถอะข้าขอเพียงเจ้าประพฤติตัวดีๆต่อให้ข้าไม่อาจยกโทษให้เจ้าในเรื่องที่ผ่านมาก็ไม่มีทางทำให้เจ้าลำบากเฉินเซียงกล่าวรับคำตอนนี้เจ้าทำงานที่เรือนฝั่งตะวันตกเรื่องทั้งหลายไม่อาจหลุดรอดจากสายตาเจ้าได้อาการป่วยของไปหลีจือมีเงื่อนงำใช่หรือไม่เฉินเซียงขบคิดเพียงครู่ไปหลีจือประพฤติตนเรียบร้อยดีไม่มีจุดใดไม่เหมาะสมเป็นไปไม่ได้เจิงชิงฮั่นส่ายหน้ามือเคาะโต๊ะเจ้าลองคิดดูให้ดีนางเคยได้รับบาดเจ็บภายนอกหรือไม่เฉินเซียงส่ายหน้าไม่เคยสาวใช้ยกกาสุราเพิ่มเข้ามาเจิงชิงฮั่นยกจอกสุราขึ้นจิบคำหนึ่งสภาพร่างกายที่สูญเสียเลือดจำนวนมากมักจะมีสาเหตุมาจากบาดแผลภายนอกถ้าบอกว่านางไม่มีบาดแผลภายนอกจะเสียเลือดไปได้อย่างไรเมื่อคิดดูดีๆจะต้องมีจุดผิดปกติบ้างแน่เฉินเซียงได้ยินแล้วก็เงยหน้าขึ้นใบหน้ามีแววสงสัยผู้หญิงกล่าวเช่นนี้บ่าวก็นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้เจิงชิงฮั่นดื่มสุราหมดจอกว่ามาสิไปหลี่จือไม่ได้ชำระร่างกายมาหลายวันหลายวันก่อนเหล่าสาวงามไปแช่น้ำพุร้อนมีเพียงนางที่ไม่ได้ไปกล่าวว่าร่างกายไม่ค่อยสบายหรือว่าร่างของไปหลี่จือมีบาดแผลไม่สะดวกจะให้คนภายนอกเห็นเจิงชิงฮั่นไม่เอ่ยคำใดยกจอกสุรามองไปทางเฉินเซียงเฉินเซียงเงยหน้าขึ้นสบสายตาของเจิ้งชิงฮั่นคล้ายเข้าใจความหมายบ่าวรับคำสั่งช่างเป็นคนฉลาดจริงๆไม่ต้องพูดให้มากความก็รู้ที่จะทำตามคำสั่งมีหน้าหลงจินถึงต้องการรั้งเฉินเซียงไว้ในเรือนฝั่งตะวันตกประการแรกเพื่อข่มขู่องค์หญิงใหญ่ประการที่สองคือมีดดีต้องใช้กับหินแหลมด้วยฝีมือของเฉินเซียงคืนนี้ก็คงน่าจะได้รู้ผลการตายของจิงเหยียนมีเงื่อนงำเลือดที่ไหลออกมาของไปหลี่จือก็มีเงื่อนงำถ้าสองเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันเช่นนั้นย่อมต้องน่าสนใจมากแน่หลงจินอยู่ในห้องด้านในย่อมได้ยินคำพูดของคนด้านนอกทั้งหมดเพียงแต่บรรยากาศในห้องเคร่งเครียดยิ่งนักไม่ว่าอย่างไรนางก็เดินเข้าไปหาไม่ได้มีสู้ดื่มสุราด้านนอกดีกว่าเจิงชิงฮันมองสาวใช้เดินเข้าเดินออกกาสุราเปลี่ยนกาว่างเป็นเต็มจากเต็มเป็นว่างเป็นครั้งแรกที่น้ำดื่มสุราอย่างสุขใจหลังจากได้กลับชาติมาเกิด นางคอแข็งชนิดดื่มพันจอกได้ไม่เมาดื่มจนทั้งห้องมีแต่กลิ่นสุราซางลั่วลอยอบอวนไม่เหตุค่ะ กลิ่นสุราสางลัวหรือสุราใบหม่อนร่วงเป็นสุราโบราณจัดอยู่ในประเภทสุราขาวมีถิ่นกำเนิดในเมืองยงจีมณฑลซานซีเป็นสุราดีกรีแรงมีสีใสและกลิ่นหอมหวานเข้มข้นค่ะว่ากันว่าที่เมืองซางลัวมีบ่อน้ำแห่งหนึ่งใช้น้ำในบ่อมาทำสุรากลิ่นหอมเข้มข้นสีใสดุจน้ำแกงคงกลิ่นอายเดิมไว้ไม่เหมือนสุราชนิดอื่นกลิ่นหอมของสุรากำจายจากห้องด้านนอกไปยังห้องด้านในยามซึมเข้าไปในใจของคนนั้นก็ได้นำพาความขมขื่นจางๆไปด้วยโรงจินนั่งอยู่ในห้องด้านในมองเงาสะท้อนในถ้วยชาในใจขมขื่นยิ่งขึ้นเขาจำได้ว่าสุราสั่งรั่วหากดื่มเมาไม้ไปเป็นเดือนคอของนางชักจะแข็งเกินไปแล้วภายนอกมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นได้ยินเสียงเฉินเซียงรายงานฮูหยินเรื่องที่ให้ไปจัดการเรียบร้อยแล้วเจิงชิงฮั่นถอนใจชื่นชมมีความสามารถยิ่งข้าดื่มสุราไปไม่กี่กาเจ้าก็สามารถจัดการเรื่องจนลุล่วงได้เฉินเซียงไม่เหมือนเมื่อครั้งยามอยู่ในจวนอัครเสนาบดีเลยสักนิดน้ำเสียงนอบน้อมคำสั่งของฮูหยินทำให้เรื่องทั้งหลายสำเร็จราบรื่นคำพูดนี้เป็นการยกความชอบทั้งหมดให้เจิ้งชิงฮั่นเจิ้งชิงฮั่นทอดถอนใจหนักขึ้น ต้องการจัดการสาวงามคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่านางเป็นสาวงามที่หวังฮองเฮาส่งมาถ้าร่างกายมีบาดแผลจริงก็ยังพอหาข้ออ้างได้แต่ถ้าไม่มีแผลหากลงมือจัดการไปจะไม่เหมาะสมเจ้าคงไม่ได้สั่งให้คนถอดเสื้อผ้าของนางออกจนหมดใช่หรือไม่บ่าวไม่กล้าเพียงแต่รมยาสลบในห้องของไปหลี่จือพอนางสลบไป บ่าวค่อยตรวจดูร่างกายของนาง เป็นเช่นที่คาดไว้ได้ความว่าอย่างไรบ้างข้อมือของไปหลี่จือมีรอยมีดบาดลึกหลายรอยเจิงชิงฮั่นเลิกคิ้วเล็กน้อยก่อนลุกขึ้น ถึงแม้จะดึกไปสักหน่อยแต่ข้าก็จำต้องไปที่เรือนฝั่งตะวันตกสักครั้งในห้องไม่มีความเคลื่อนไหวเจิงชิงฮั่นคาดเดาเอาเองว่าเขาอนุญาตคนของจวนโหทนเห็นฝุ่นในตาไม่ได้มีคนกล้าวางแผนเล่นงานย่อมต้องมีคนคอยจัดการปกติหลงจินไม่ค่อยเอาเรื่องจุกจิกมารบกวนนางวันนี้นางก็ไม่กล้าเอาเรื่องหยุมหยิมเหล่านี้มารบกวนเขาจบบทที่สองร้อยสิบเจ็ดค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใด สนใจจะสนับสนุนช่องสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ